รักควรมีสองคนเนื้อหาเพลงฟาดมาแรงสุดๆ ยอดวิวพุ่งทะลุเกือบ แปด ล้าน ค่ายพอดีม่วนปล่อยเพลงใหม่อย่างรักควรมีสองคน กระแสมาแรงติดอันดับหนึ่งเพลงมาแรงใน ยูทูป หลังปล่อยได้แค่วันแรก ยอดวิวพุ่งกระฉูดทะลุล้านในเวลาไม่นาน โดยเพลงนี้ได้ลูกทุ่งสาวอย่างพร จันทพร และเนย ภัสวรรณ ถ่ายทอดอารมณ์เพลงได้ดี สะท้อนศีลธรรมความรัก ทีมเมียหลวงและทีมชู้ พลังเสียงฟาดกันเดือด แน่นอนว่าจากประเด็นที่มาแรง ผลักดันให้เพลงรักควรมีสองคน พุ่งติด แฮชแท็ก หนึ่ง on trending for music บน ยูทูป อีกทั้งยอดวิวก็ทะลุล้านภายในวันแรกที่ปล่อยเพลง ซึ่งล่าสุด สิบสี่ สิงหาคม ยอดวิวของเพลงนี้อยู่ที่เกือบ แปด ล้านวิว และเชื่อได้เลยว่าประเด็นที่ทางค่ายหยิบมาเขียน เป็นเนื้อเพลงนี้ต่างถูกใจใครหลายคน นั่นเองล่ะค่ะ